สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ยอมใจลิซ่า blackpink ใส่ชุดนี้ขึ้นคอนเสิร์ต หุ่นไม่ดีจริงไม่รอด โด่งดังขึ้นเรื่อยๆ มีแฟนคลับรักชื่นชมและคอย support ไปทั่วโลกเลยสำหรับศิลปินไอดอลสาวคนเก่งลิซ่าลลิสามโนบาล ที่ตอนนี้เดบิวต์เป็นหนึ่งในสมาชิกวง Blackpink มานานกว่า 6 ปีแล้ว ประสบความสำเร็จอย่างก้าวกระโดด ไม่ว่าจะผลงานเดี่ยวหรือผลงานวงก็ทุบสถิติสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการเคป๊อปมากมาย แต่ต้องบอกเลยว่ากว่าลิซ่าจะประสบความสำเร็จมาได้ขนาดนี้ เธอก็ใช้ความพยายามความอดทนและความขยันมาไม่น้อย ต้องห่างจากครอบครัวไปอยู่ต่างประเทศคนเดียวเป็นเวลานานหลายปีเพื่อทำตามความฝัน ล่าสุด Facebook Blackpink Thailand News ได้แชร์คลิปน่ารักน่ารักย้อนความทรงจำกลับไป ในวันที่ลิซ่า blackpink เดินทางกลับเมืองไทยครั้งแรกหลังเดบิวต์ซึ่งตอนนั้นวงยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักมากมายนักทำให้ยังไม่มีผู้จัดการคอยดูแล นั่นทำให้เธอต้องดูแลแบกกระเป๋าเองทั้งหมด แต่เธอก็ยังน่ารักเป็นกันเองกับแฟนคลับมากๆ คอยยิ้มทักทายอ่อนน้อมถ่อมตนเสมอจนถึงปัจจุบัน ไม่แปลกใจจริงๆ ที่ใครๆก็รักซุปตาร์คนนี้ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ